สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ คลิปนี้อยู่บ้านเสี่ยหลอครับ ดูมันเดิน มันมองอะไร ดูมันเดิน ดูมันเดินยิ้มคนเดียวมันคนบ้าเลย เอ็งเป็นไรเหรอ เขามาดูรถคีบ
มาเลย
ไปไหน
นู้นน่ะยางไปดูยาง
เดี๋ยวดูรถคีบก่อน
ดูอะไร
รถใหม่หนู เดี๋ยวนะดับเครื่องก่อน
เขียวอย่าทายไอเขา
นี่ครับเสี่ยหลอครับ โสดนะพี่น้องโสดโสด
อายเขา
เดี๋ยวดูรถคีบก่อน กี่แสนนี่
ไหน
คีบ
แต่เฉพาะคีบ240,000
240,000พร้อมติดตั้งนะ อุ้ยเสียดายรถไทยเว้ย อย่างเท่เลย MU 5702
อย่าไปทายอะไรอายเขาเขียว
เสียหลอ นี่ครับโสดนะพี่น้องติดต่อจีบได้ครับ
อายเขา
เสียพันล้านครับ เฮ้ย แน่นอนเองโอ้ได้เสื้อเอมอเตอร์ใส่อีก แน่นอนทำไม
มาเร็วๆไปดูอันนี้เนี่ย
อายุ34ครับคนนี้ ผ่านมือผู้หญิงมาประมาณ2คนครับอกหักทั้งคู่เลย
เน่ดู
เดี๋ยวดูคลิปก่อน
โอ้เน่แต่โจฟงโจฟีอะไรงับไอโจ
นี่ครับ รถเสียหล่ออู้ใหม่ๆนี้สีเจ๊กยังไม่หายเลยนี่ ลบนี่ลบออกน้อยนี่
ไม่มีเวลาลง
อู้เท่ว่ะ เวลาขึ้นยังไง ฮะรถเกี่ยวนี่ใช้โรลเลอร์ด้วยป่ะ โอ้ เสียหล่อ เท่แท้ โคตรเท่
อายเขาอายเขา
แน่นอนแน่นอน หอนี่อะไรหรอนี่
กรอง
กลองอะไรตัวนี้
กรองไฮดรอลิกเลย
นี่นะ เชื่อหรอก
เอาก็จริงกรองไฮดรอลิกเลย
หายใจนะ เฮ้ยมันทำมาที่เดียว
อะไร
ทำหายใจบ่ เอ้ยอันนี้ก็งง เอ้ยซื้อรถยังไง หายใจน่าจะเป็นฝุ่นหายใจนะ อุตยางมันโคตรใหญ่เนาะ
ครบ28
MU กี่ล้านเบสเสร็จกี่ล้านนี่
พวกมันตกไปเกือบ1.5 ล้านนะ
1,500,000นะ หมายถึงรวมคีบแล้วบ่เป็นคีบบริษัทหรือคีบต่างหาก
คีบต่างหากอันนี้ของบริษัทนาซา
อ๋อแต่ของอ๋อนี่บ่ นาซา2022อุตยางหลังก็ชอบอ่ะ มันกว้างเนาะ MU เนาะ
ก็ ขยายล้อไงติดคีบเขากลับล้อไง
อ๋อกลับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ให้มันกว้าง
โคตรเท่เลย
แม่อย่าเอาไปลงเฟซลงอะไรเด้อเดี๋ยวอายเขา
เราก็มา รีวิวรถเสี่ยหลอครับ มีแต่รถนะพี่น้อง ไหนรถไถเหรอ
นู่น
ไปติดเครื่องไปไถนาเขาดินะก็ลองขี่รถลองขับรถขี่ลองนั่งดูกัน
วันนี้ลองระบบดูเอาใจ
ขึ้น คือไม่เป็นหรอก มานั่งดูเฉย
ตีไม่หัดมันจะเป็นอ๋อนี่
เย้ไม่เป็นหรอก โอ้
ตีก็ลองยกดูนะ
ทำไมมันขึ้นยากนะวะ
เอานี่
ฮะ
ก็ลอง
โอ้มันจะวิ่งไหมนี่
มันจะวิ่งอะไรตู้
ฮะ เสี่ยโลเขาจะสาธิตให้ดูครับ
แรงรถหนุดเตรพอไอ้ซื้ออะไรไง
นี่
นุถอยรถออก
ไอ้หนูลือตัวหน้าโถ
ก็ให้ยกลองดู
ยกมันก็ไม่โดนหรอกก็ไม่ได้วิ่งที่ไหน
กลัวมันไหลไง รถไถมันไหลไปอ่ะ
มันมีเบรกอยู่นี่เบรก
ก็ล็อกเบรกไว้
ตราเจ้า
ล็อก
นะ
ล็อกยัง
ออกแล้ว
อ๋อสตาร์ทเลย
ตายังไงวะ
สตาร์ทตัว ยี่ถูกโห
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์วะ
ตีเอาสตาร์ท
เฮ้ยไฟเลี้ยวติดเดี๋ยว เร่งสตาร์ทเครื่องเร่งเลย
สตาร์ท
ฮะ
อะไรตัวก็ให้ลองดู
นี่ครับ เสี่ยโลบังคับให้ผมลองรถอีก
อ๋อสตาร์ทไหม
อะไร
นี่ก็ลองระบบดูนะ
อุ้ยหล่อคนไรหล่อหล่อมันชื่อ เดี๋ยวลองดู
อ๋อลองไป
โอ้นิ่งเนาะ
เอาเปิดปั๊มก่อนเปิด PTO ก่อน
ฮะ
เปิด PTO ปั๊มน้ำมันก่อน
นี่นะ
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์หรอกเปิด เอาเลย
เอา
ก็ปลดออกนี่
อ๋ออย่างนี้นะ นี่บ่นี่บ่ ดูตัวนี้
ไอ้นั่นยก
นี่ยกบ่ อุ้ยเท่ว่ะ อุ้ยเท่ว่ะ โอ้แรงว่ะเหรอ โอ้สุดยอดเลยเว้ย <laughs>
เอา
โอ้
ผมดู ไอ้ปั๊บ
นี่บ่ โอ้ เฮ้ยเข้าท่าเว้ย โอ้ เท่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  เขามายังไงมางี้บ่ โอ้
แล้ว
แค่นี้แหละ อู้แน่นอน ไปไทยนายเขา เอ็งก่อพานอะไรไว้
ก็อะไรใส่เทเลอร์เนี่ย
ไหนวะ
โอ้ก็ไทยเสร็จแล้วจะให้ไปไทยอะไรอีกตัวนี้
มันไทยไม่เสมอ ไป
ไอ้ยังเอาโป๊ะเขียว
โอ้ขี่เป็นโคตรโลอ่ะ ดูระบบอ่ะ แล้วทำไมเราไทยนายได้เขาจะถอดยังไงนี่
เขาน่าจะไม่ได้ถอดหรอกเขียวเป็นรถคีบตลอดเลยแหละมันยากไอ้ดูนี่
ทำไม ทำไมเองรวยทำไม กินข้าวกับอะไร
โอ้เขียวอย่าไปนี่ไอ้ พอเองแล้ว มาแบบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอัดคือเลย
เสียรอครับ
มา
โอ้ สุดยอดมากพี่น้อง เป็นบุญตาครับใครที่จะซื้อ MU ซื้อเลยตอนนี้ ติดคีบ1,500,000ใช่ไหม โอ้
เบ็ดเสร็จล้าน
ให้มันลงยากใช่ปะ โอ้โหดูทางขึ้นเขา
ต้องไปดูมันพอได้กี่บาท
ไปดูยางเสียหลอพาไปดูครับ ไปรถไถมาก่อผ่านไป
โอ้ยหาที่เลยไปถ่าย
นี่อันนี้เอาอู้ผ่านยกร่องผ่านถอนมีหมดเลยเนาะแต่ไม่มีเมีย โอ้ยับนะอา โสดครับผมติดต่อได้ครับเสี่ยหลอ098ใช่ไหม
นี่มันขายได้ไหม ฟัง
28ขายได้ เส้นละ350
เอาไปขายหน่อย
เฮ้ยทำไมมันแตกแก้มวะ รอยสติม เอา
สั่งงัดมัน
ไม่ ใครเปลี่ยนให้เปลี่ยนเองบ่
ร้านสังขะไม่ทำมันคือลูกงัดเสียยาหมด
สังขาไหน
ร้านนรก
นรง
ตอนนั้นทดเอาไปเปลี่ยน มันทำไม่เป็นอ่ะ
โอ้นี่เทเลอร์อะไรวะหรอเท่ๆ
เลิกรุ่นเกี่ยวแล้ว
โอ้เองรู้จักทำนะวะ
เอ้ยพูดคือเลย
นอ
อะไร
เท่วะ ไม่เอาไปทำไว้ให้ลูกเล่นนะขังลูกไว้ในนี้ เขาจะผลิตลูกอยู่แล้ว
มากินเบียร์ก่อน
เย้ นี่ถอดพัน
เดี๋ยวเลี้ยงดิ
ถอดผ่านไหม
เดี๋ยวเลี้ยงเลย
ไม่กิน
เอาเองเลิกกินเบียร์จริงเลย
กินแต่กินเฉพาะกับคนรู้ใจ
มาบอกกูก็รู้ใจเขาก็รู้ใจนะ
<laughs> รู้ใจเขาตรงไหนวะ
นี่ร้านก็อยู่ข้างหน้ายายขาย
ไม่
เอ๊ะสัก2 ขวดนะ
ในบ้านอยู่ไหนในบ้านเอง
นี่บ้านเขา
แล้วนี่บ้านใคร
บ้านอาทิตย์
บอ อ๋อ แกไปไหนนี่ แกเป็นรองหมดหรือเป็นนายก
ไปรับลูกมั้ย
บออยู่สังขะนะ เสียรอครับรอจัดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
ในอย่าไปเอาลงรายการนะ เองเนาะ
<laughs> บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ถ้ากินเบียร์ก่อน2 ขวดเดี๋ยวเลี้ยง ครับ